ด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสังกับผมปาโต้นะครับก็วันนี้เราจะมาอัปเกรดเจ้าช้างกันให้อยู่ในขั้น โหดเลยมา เดี๋ยวมา โอเค และนี่ก็คือช้างที่ผมอัปเกรดให้มันโหดขึ้นแล้วนี่มีหัวแรดด้วยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ขอหัวแรด ขอใส่นอให้แรดก่อน เอ๊ะ เอ้า ไปไหน เดี๋ยวนะนอไปไหน โอเค มาแล้วนะโอเคมา จะถ่ายรูปไว้ก่อนไว้ทำเป็นเอาทำเป็นหน้าปกคลิปนะ แหละ โอเค โอเคถ่าย จากนั้นอย่าลืม save นะเดี๋ยวมันหาย กด save ตั้งชื่อตามชื่อผมเลยนะก็คือ ก็ จริงๆตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะแต่ผมจะตั้งชื่อตัวเองแล้วกันคือปาโต้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช้างตัวนี้จะโหดสักขนาดไหนมา ลองเจอกับมนุษย์ก่อน เอาละ อุ้ยอ้าว ทีเดียวตาย อ้าว ทีเดียวตายเฉยเลย ทำไม หนูสี่คน อ้าวตายเลยทีเดียว ทีเดียวตาย โอ้ ว้า ช้างตัวนี้ไม่ตาย อ้าว เลือดหมดแล้วนะเจ้าช้างทำไมแกไม่ตาย มาสิ หมดแล้วนะทำไม แต่ว่ามันอึดมาก มันอึดจนมันไม่ตายอ้าวตายเลยไอ้คน อือหือ เอาละลองขนาดนี้ดูช้างมันจะไม่รอดแล้ว ประมาณนี้โอ้โห ยาก ประมาณนี้น่าจะไม่รอดนั่นแหละตายเรียบร้อย อืม เอาละ เราจะลดจำนวนนะเอาแหละ เดี๋ยวเราจะลองเอา นี่ก็คือนี่เป็นเพียงแค่ปาโต้หนึ่งเท่านั้นเองยังไม่มีปาโต้สองปาโต้สามนะ เดี๋ยวมันจะมีเองนั่นแหละเอาละ นี่เอาสัตว์พวกนี้มา เอา ชาเอาแหละนี่นี่ไพ่ของเราที่เอาไปต่อสู้กับ ใน Survival ครับด้วยนั่นคือเจ้าแรดเอาแหละ นายมาอยู่ในเกมนี้ด้วยนะไอ้แรดเออก็ใช่สิก็ฉัน อยากมาต่อสู้ด้วยนะสิ เอาเฮ้ยเจ้าเสือนายก็มาด้วยเหรอใช่ ฉันอยากก็อยากมาเหมือนกันเอ้าหรือว่าโลดนายมาด้วยเหรอใช่ฉันก็อยากมา โอเค มาดูกันว่าเจ้าช้างนี่จะรอดไหมไม่ โอ้ย ปิ้ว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  โอ้ เอาแล้วต่อยต่อยตายเลยโอ้ย เออฉันจะจัดจัดการเพื่อ เออ เพื่อ เพื่อชีพของตัวเองกลับคืนมา อ้าว อ้าวฉันจะต้องจัดการมันให้ได้ อ้าวฉันจะจัดการแกอ้าวฉันตายเลย เฮ้ยเจ้าแรดนายอุตส่าห์มาในเกมนี้นะทำไมนายตายเอ้าก็ฉันเตรียมตัวมาแล้วจริงเลย แต่ไม่เป็นไรนายจะกลายเป็นปาโต้สองนะเจ้าแรด โอ้เอาแล้วยิงยิงตาย ยิงช้างตัวนี้โอ้ยตัวนี้ตายแล้วตัวปกติตาย โอ้โหดจริง ตัวนี้ ปรับ ให้ ตาย ตายแมวโอเค ตายแล้ว ตายไหมเจ้าแรด เอ้ยไม่ใช่เจ้าแรดสิเจ้าช้าง เจ้าช้าง ขอร้อง เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แต่เหมือนเจ้าจะช้างตัวนี้เหมือนเจ้าตัวนี้ใกล้ตายแล้วนะเจ้าปาโต้ อุ้ยแต่เจ้าช้างนี่ก็ใกล้แล้วใครตายก่อนใครตายก่อนกันเรียบร้อย โอ้โห นั่นก็แค่การทดสอบความโหดของมันนะครับ โอเคแต่ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำปาโต้สองออกมานะครับโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคสำหรับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม